เชื่อว่าทุกๆคนเคยผ่านเหตุการณ์นี้ค่ะกับคลิปสุดฮาที่มีเด็กนักเรียนหญิงไปเข้าค่ายลูกเสือแล้วก็ต้องผ่านด่านล้วงไหค่ะ นี่คือคลิปวิดีโอที่คุณครูถ่ายคลิปขณะที่น้องโอปอค่ะเด็กหญิงอภัสราพะทะนะจากโรงเรียนบ้านฝางตำบลสำพะเนียงอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมากำลังผ่านด่านล้วงไหแล้วก็จะต้องเอามือล้วงเข้าไปในไหค่ะซึ่งลักษณะท่าทางของน้องโอปอเนี่ยก็ทำให้คุณครูเนี่ยนั่งขำน้ำตาเล็ดกันเลยทีเดียวเพราะน้องโอปอกลัวจนถึงขั้นสะดุ้งทั้งตัวเหมือนกับว่าในไหเนี่ยมีอะไรที่น่ากลัวอยู่ซึ่งคุณครูที่นั่งถ่ายคลิปรวมไปถึงคนที่อยู่บริเวณนั้นต่างก็กลั้นขำกันไม่ไหวนะคะเก็บภาพบรรยากาศสุดน่ารักน่าเอ็นดูของน้องโอปอเอาไว้ สำหรับกิจกรรมล้วงไหถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกคนเนี่ยต้องผ่านฐานนี้ไปให้ได้ใครที่เคยเข้าค่ายลูกเสือเนี่ยก็ต้องผ่านฐานของการล้วงไหกันอยู่แล้วนะคะซึ่งก็จะเข้าใจความรู้สึกของน้องโอปอกันเป็นอย่างดีโดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาที่โรงเรียนบ้านฝางค่ะของอำเภอโนนแดงซึ่งเด็กๆเองก็บางคนก็ตื่นเต้นบางคนก็กล้าล้วงเข้าไปแต่ที่ฮาที่สุดก็คือน้องโอปอเนี่ยแหละค่ะคุณครูก็เลยนำคลิปนี้มาเผยแพร่ให้เราได้เห็นความน่ารักของน้องโอปอไปด้วยกันค่ะ